พระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้ากาพย์กนกรัตน์ นายพันโท พระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้ากาพย์กนกรัตน์ ประสูติเมื่อวันจันทร์เดือนหกแรมสิบสามค่ำปีมะเมีย จุลศักราช หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบ ตรงกับวันที่ สิบ พฤษภาคม พ.ศ. สองพันสี่ร้อยหนึ่ง เป็นพระราชโอรสพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว กับเจ้าจอมมารดาตลับ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้มีพระราชพิธีโสกันต์เมื่อปีมะเมีย สองพันสี่ร้อยสิบสาม ในรัชกาลที่ ห้า ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้ทรงกำกับกรมมหาดเล็ก และดำรงตำแหน่งผู้รับบรมราชโองการ กรมทหารราบที่หนึ่ง มหาดเล็กรักษาพระองค์ ในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว นายพันโท พระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้ากาพย์กนกรัตน์ สิ้นพระชนม์เมื่อวันเสาร์ เดือนหก แรมสิบสองค่ำปีเถาะ จุลศักราช หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบเอ็ด ตรงกับวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม พ.ศ. สองพันสี่ร้อยยี่สิบสอง พระชันษา ยี่สิบสอง ปี พระอิสริยยศเรียงตามลำดับดังนี้ พระเจ้าลูกเธอพระองค์เจ้ากาพย์กนกรัตน์ พระเจ้าน้องยาเธอพระองค์เจ้ากาพย์กนกรัตน์ พระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้ากาพย์กนกรัตน์ เครื่องราชอิสริยาภรณ์ เครื่องราชอิสริยาภรณ์จุลจอมเกล้าชั้นที่สอง ทุติยจุลจอมเกล้าวิเศษฝ่ายหน้า